ไม่อยากให้ข้อความในคลิปวิดีโอที่เรานำมาโพสต์อยู่นอกกรอบ หรือว่ามีข้อความมีรายละเอียดต่างๆ มาบัง มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป CapCut จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอของเราเข้ามาได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นวิดีโอนี้แล้วกันค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม หลังจากที่นำคลิปวิดีโอเข้ามาได้แล้ว จากนั้นเรามาเลือกขนาดอัตราส่วนให้กับคลิปวิดีโอค่ะ ให้เพื่อนๆมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า อัตราส่วนภาพค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเลือกขนาดอัตราส่วนให้กับคลิปวิดีโอค่ะ จากตัวอย่างที่เห็นขอเลือก เก้าต่อสิบหก เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก หลังจากที่เลือกขนาดอัตราส่วนให้กับคลิปวิดีโอเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นตัดส่วนเกินในคลิปวิดีโอที่เราไม่ใช้งานออกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ เสร็จแล้วมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้เลื่อนหาคำว่า ข้อความค่ะที่เป็นรูปตัว ที แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปตรง A บวกเพิ่มข้อความ และพิมพ์ข้อความของเราเข้าไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆอยากเลือกใช้แม่แบบตรงส่วนนี้ค่ะ แตะเลือกแม่แบบที่ชอบได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นแม่แบบนี้แล้วกันค่ะ หลังจากที่เลือกแม่แบบข้อความได้แล้ว แตะลบในส่วนของข้อความที่เป็นแม่แบบออกค่ะ และพิมพ์เพิ่มข้อความของเราลงไป ขอยกตัวอย่างเป็นคำนี้แล้วกันค่ะ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วถ้าอยากเปลี่ยนแบบอักษร แตะเข้าไปตรงคำว่าแบบอักษรตรงนี้ค่ะ และเลือกเปลี่ยนแบบอักษรได้ตามใจชอบ ขอยกตัวอย่างเป็นแบบอักษรนี้แล้วกัน หลังจากที่เลือกแบบอักษรได้แล้วค่ะ จากนั้นให้ติ๊กถูก จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ ปรับขนาดตัวอักษรได้เลยค่ะ ย่อให้มีขนาดเล็กลงได้ตามใจชอบค่ะ หลังจากที่ปรับขนาดข้อความเสร็จแล้วค่ะ ให้เลื่อนไปวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ สังเกตตอนที่เราย้ายข้อความค่ะ จะมีกรอบสีเขียวให้เราเห็นค่ะ ให้เพื่อนๆค่ะ ย้ายข้อความของเราไปวาง อยู่ในส่วนของกรอบข้อความค่ะ อย่าให้ออกนอกกรอบ เพราะเวลาที่เรานำไปโพสต์ค่ะ ในส่วนของข้อความนี้ค่ะ จะถูกข้อความหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ตามแต่ละแพลตฟอร์มที่เรานำไปโพสต์บังข้อความของเราค่ะ หรือว่าอยู่นอกกรอบจนเราไม่สามารถมองเห็นข้อความของเราได้ค่ะ สังเกตกรอบสีเขียวตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถจัดวางข้อความของเราได้เลย และกะตำแหน่งวางด้วยค่ะ เวลาเพื่อนๆนำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆ ข้อความของเพื่อนๆค่ะ จะได้ไม่ถูกบดบัง และถ้าอยากให้ข้อความนี้อยู่จนจบคลิปใช้นิ้วของเราค่ะ ลากข้อความให้อยู่จนจบคลิปได้เลย จากนั้นเลื่อนคลิปของเรามาอยู่ต้นคลิปค่ะ และถ้าเพื่อนๆค่ะ อยากจะเพิ่มปกให้กับคลิปของเราค่ะ ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าปกตรงนี้ค่ะ และเลื่อนหาตรงช่วงที่เพื่อนๆอยากจะนำมาทำเป็นปกค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นช่วงนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าบันทึก หลังจากที่บันทึกปกเสร็จแล้ว แตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย เพียงแค่นี้ก็จะทำให้ข้อความในคลิปวิดีโอของเราไม่อยู่นอกกรอบ หรือว่ามีข้อความมีรายละเอียดต่างๆ มาบังข้อความในวิดีโอของเราแล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ